เคยรู้สึกกันบ้างไหมครับว่าในใจเราเนี่ยมันเหมือนมีอะไรหนักๆถ่วงอยู่ตลอดเวลาเลย วันนี้เราจะมาคุยกันถึงวิธีปลดปล่อยภาระพวกนั้นกันครับ ด้วยแนวปฏิบัติที่เรียบง่ายมากๆ แต่ทรงพลังสุดๆ ซึ่งก็มาจากภูมิปัญญาบ้านเรานี่เอง นั่นก็คือเรื่องของการแผ่เมตตา แล้วก็การขอขมา สองอย่างนี้แหละครับ คือกุญแจสำคัญที่จะพาเราไปเจอความสงบสุขจากข้างในจริงๆ ในแต่ละวันเนี่ยเคยลองสังเกตตัวเองไหมครับว่า เรากำลังแบกความรู้สึกหนักๆ อะไรไว้ในใจหรือเปล่า อาจจะเป็นความกังวลเรื่องงาน ความเครียดจากปัญหาต่างๆ หรือแม้กระทั่งความรู้สึกขุ่นๆ ในใจ เรื่องเก่าๆ ที่มันยังไม่หายไปไหนสักที ใช่เลยครับ เราทุกคนเนี่ยต่างก็แบกความรู้สึกแบบนี้เอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความกังวล หรือว่าเรื่องราวในอดีตที่ยังฝังใจอยู่ ทั้งหมดนี้มันก็ค่อยๆ สะสมอยู่ในใจเรา เหมือนตะกอนที่ทำให้น้ำมันขุ่นนะครับ แล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้า ไม่มีความสุขเท่าที่ควรจะเป็น แล้วคำถามคือ เราจะจัดการกับความรู้สึกพวกนี้ได้ยังไงกันล่ะ แนวคิดสำคัญที่จะช่วยให้เราเข้าใจเรื่องนี้ได้ง่ายขึ้นมากๆ เลยก็คือ การเติมสิ่งดีๆ เข้ามา และการปล่อยสิ่งที่ไม่ดีออกไปครับ เห็นภาพไหมครับ คือการปฏิบัติสองอย่างนี้เนี่ย มันเหมือนเป็นสองด้านของเหรียญเดียวกันเลย การแผ่เมตตา มันคือฝั่งของการเติมครับ เติมพลังงานดีๆ เติมความปรารถนาดีเข้าไปในใจเรา ในขณะที่การขอขมา ก็คือฝั่งของการล้าง หรือการชำระล้างพลังงานลบๆ ความขุ่นมัวต่างๆ ให้ออกไปจากใจ ซึ่งพอทำสองอย่างนี้คู่กันไป มันก็จะนำไปสู่ความรู้สึกที่เบาสบาย และความสงบในใจของเรานั่นเองครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ด้านแรกกันก่อนเลย เป็นพลังที่สวยงามแล้วก็เต็มไปด้วยความหวังดีมากๆ นั่นก็คือพลังของการแผ่เมตตา ซึ่งเป็นการฝึกฝนที่จะเปลี่ยนให้เรากลายเป็นผู้ให้พลังงานบวกกับโลกใบนี้ครับ หัวใจหลักของการแผ่เมตตาเลยนะ มันคือการส่งต่อความปรารถนาดี ความรู้สึกดีๆ จากใจของเรานี่แหละครับ ส่งออกไปให้กับทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเราเลย แบบไม่มีเงื่อนไขใดๆ ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ หรือแม้แต่ธรรมชาติรอบๆ ตัวเราครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆ ที่เราต้องไม่ลืมเลยนะครับ เราไม่สามารถรินน้ำจากแก้วที่มันว่างเปล่าได้ฉันใด ความเมตตาที่เราจะมอบให้คนอื่นได้นั้น มันก็ต้องเริ่มต้นจากความเมตตาที่เรามีกับตัวเราเองก่อนฉันนั้นเลยครับ เราจำเป็นต้องเติมใจของเราให้เต็มด้วยความรักและความเข้าใจก่อนเป็นอันดับแรก การฝึกฝนนี้มันจะค่อยๆ ขยายวงออกไปเหมือนคลื่นในน้ำเลยครับ เริ่มต้นจากจุดศูนย์กลางก็คือตัวเราเองก่อนเลย เติมใจของเราให้อบอุ่น จากนั้นก็ค่อยๆ แผ่ความรู้สึกดีๆ นั้นออกไป สู่คนที่เรารัก แล้วก็ขยายต่อไปอีก สู่คนที่เราอาจจะไม่ค่อยชอบหน้า เพื่อปลดปล่อยตัวเราเองจากความโกรธเกลียด แล้วสุดท้ายก็คือการแผ่เมตตาที่ไม่มีที่สิ้นสุดออกไปให้กับทุกๆ ชีวิตเลยครับ เอาล่ะครับ พอเราเรียนรู้วิธีการเติมสิ่งดีๆ เข้ามาแล้ว ทีนี้เรามาดูกันต่อที่อีกครึ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือ อิสรภาพที่เกิดจากการปล่อยวาง หรือว่าการให้อภัยนั่นเองครับ หลายคนอาจจะเข้าใจว่าการขอขมาเนี่ยคือการยอมรับว่าเราผิด แต่จริง ๆ แล้วหัวใจสำคัญของมันคือการปลดปล่อยตัวเราเองครับ ปลดปล่อยจากภาระของความคิดลบๆ ความยึดมั่นถือมั่น หรือที่เรียกว่าทิฏฐิ ที่เราเชื่อว่าเราต้องเป็นฝ่ายถูกเสมอนั่นแหละครับ เป้าหมายที่แท้จริงของการขอขมา ก็คือการเอาชนะความยึดมั่นถือมั่นในใจเราเองนี่แหละครับ มันเหมือนกับการที่เราเช็ดกระจกที่เต็มไปด้วยฝุ่น ให้กลับมาใสสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันคือการปลดแอกตัวเราเองจากโซ่ตรวนทางความคิด ไม่ใช่เรื่องของการไปแพ้หรือชนะกับใครเลย แล้วเราจะเอาแนวคิดทั้งสองอย่างนี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้างล่ะ มาลองดูแนวทางปฏิบัติง่าย ๆ ที่เชื่อว่าทุกคนทำตามได้อย่างแน่นอนครับ เราสามารถฝึกเรื่องนี้ได้ง่าย ๆ เลยครับ อาจจะก่อนนอนหรือในช่วงเวลาที่อยากจะสงบสงบ เริ่มจากหาที่นั่งหรือนอนสบายๆนะครับ หายใจเข้าลึกๆสัก3ครั้ง จากนั้นก็เริ่มจากข้างในตัวเราก่อนเลย ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณจิตใจของตัวเอง แล้วก็ขอขมาจากสิ่งที่เราอาจจะเคยทำร้ายตัวเองโดยไม่ได้ตั้งใจ จากนั้นค่อยๆ ขยายวงออกไปข้างนอกครับ ด้วยการขอบคุณแล้วก็ขอขมาต่อคนอื่น ๆ ในชีวิตของเรา แล้วก็ปิดท้ายด้วยการแผ่ความเมตตาบริสุทธิ์ออกไปให้กับทุกๆ ชีวิตครับ แล้วถ้าเราทำแบบนี้เป็นประจำ จะเกิดอะไรขึ้น ผลลัพธ์ที่ตามมาเนี่ย มันอาจจะลึกซึ้งแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ มาดูกันค่ะว่ามันจะสร้างผลกระทบที่ยั่งยืนได้ยังไง การฝึกฝนแบบนี้จะช่วยเปลี่ยนสภาวะจิตใจของเราได้อย่างชัดเจนเลยครับ จากที่เคยเต็มไปด้วยความเครียด ความหนักอึ้งในใจ มันก็จะค่อยๆ คลี่คลายลงไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นความสงบ ความเบาสบาย แล้วก็ความปลอดโปร่งข้างในใจเราแทน ที่น่าสนใจก็คือในคำสอนสมัยโบราณได้บอกเอาไว้เลยนะครับว่า คนที่เจริญเมตตาภาวนาเป็นประจำเนี่ย จะได้รับคุณประโยชน์หรือที่เรียกว่าอานิสงส์ที่ลึกซึ้งถึง 11 ประการด้วยกันเลยทีเดียว โอ้โห แล้วประโยชน์ที่ได้เนี่ยมันครอบคลุมมากๆเลยนะครับ เริ่มจากเรื่องใกล้ตัวเรามากๆเลยนะ อย่างเช่น จะหลับสบายขึ้น ตื่นมาก็รู้สึกสดชื่น ไม่ฝันร้าย ไปจนถึงเรื่องที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีก อย่างการเป็นที่รักของทั้งมนุษย์ แล้วก็อมนุษย์ด้วย ได้รับการคุ้มครองจากสิ่งดีๆ แล้วที่สำคัญเลยคือ จิตใจจะนิ่งขึ้นมากครับ มีสมาธิได้ง่ายขึ้นด้วย และทั้งหมดนี้ก็สามารถสรุปได้ด้วยถ้อยคำอมตะที่ว่า เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร นี่คือหัวใจสำคัญที่สะท้อนให้เห็นเลยว่า การปล่อยวางพลังงานลบๆ ความแค้นเคืองเนี่ย มันคือหนทางเดียวที่จะนำเราไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริงได้ครับ และคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ได้ลองนำไปคิดกับตัวเองในคืนนี้ก็คือ มีหินก้อนไหนที่มันหนักอึ้งอยู่ในใจ ที่เราพร้อมจะวางมันลงได้บ้างครับ